ซื้อให้น้องหมานี่เหรอ
นี่เขากิน
จริงเหรอ
จริงเด้นี่ก็ถามยายกับตาเด้ซื้อประจำ
เหรอ ไปอย่างนี้ไปไปไปไหนบ้างไปด้วยกันน่ะ
ไม่ไปปล่อยไว้ที่บ้าน
เหรอ แล้วโอกาสไหนได้พาน้องมา
ก็โอกาสเราเลิกงานแล้ว
เหรอ แล้วตอนอยู่บ้านเขาอยู่กับใคร
ก็อยู่ตัวเดียว เอาอาหารไว้ให้พ่อมเรียบร้อย
อยู่ห้องหรือบ้าน
อยู่บ้านเป็นบ้านเป็นหลัง
เหรอ
จ้ะ
เขาอยู่ด้วยกันกี่ปีละ
นี่เขาถึงได้เก้าเดือนเลี้ยงตั้งแต่ดูดนม
เหรอ
ตั้งแต่ออกใหม่ๆ
เหรอ
นี่เก้าเดือนแล้วนี่
เขากำลังโตเต็มที่อ่ะ
อ่าเก้าเดือน
เขาตัวผู้ตัวเมีย
ตัวตัวผู้
เหรอ เขามีเมียยัง
ยัง
เหรอ พุดเดิ้ลทำไมผมมันไม่หยิกอ่ะ
ก็ตัดขนไง
เหรอ
เออ
พุดเดิ้ลนี่เป็นหมาละเอียดอ่อนมากนะ
ใช่นี่ตัดขนตัดขนเขา
เหรอ เคยพาไปไหนไกลๆไหม
ไปต่างจังหวัดไปชลบุรีระยอง
ก็ไปกันในกระเป๋าแบบนี้เหรอ
ก็ไปไม่ใช่ไปกระเป๋าเขาจะนั่งรถรถเอ่อรถ
ไปกับรถ ส่วนตัว น่ารักมากเลยอ่ะ
รถกระบะ
งง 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 โอ้ ทำไมตัวได้อยู่ข้างบน อุ๊ย อุ๊ย เขาไม่โดน เขาไม่กัดกันเหรอ
เขาเขาจะเป็นนิสัยดี
เหรอ
หมานิสัยดี
ไม่อยู่เขาอยู่กับคนนิสัยเลยเหมือนคนน่ะ
อ่านิสัยนอนเหมือนคนนอนห้องแอร์เหมือนคนเนี่ย
เหรอ
จ้ะ
ไปไหนไปด้วยกันน่ะ
ไปด้วยกัน
น่ารักเนาะ มีลูกไหม ตัวเองอ่ะ
ฮะ
ตัวเองมีลูกกี่คน
มีสองคน
เหรอ แล้วทำไมรักหมาจัง
เอาลูกก็รักหมาหมด
เหรอ
เรื่องบางแก้วเรื่องอะไรหมดเลย
เหรอ
จ้ะ
โอ้ น่ารักจัง
ก็รักหมาเนาะ